โอ้โหไหลรัวๆกันไปเลยผมคูณ14แล้วแบบนี้โอ้โห ไปต่อคูณ16รับไปผมนะกับเงินรางวัลซูเปอร์ สวัสดีครับผมมาพ่อครับผมอีกแล้วครับผมโจโจนะครับ จัดไปครับผมวันนี้ทุน300 bet เริ่มต้นที่3กับสาวทำ โอ้โหได้แล้วครับผมมาได้แล้ว4ตัว รับไปผมมา10ฟรีสตราปินเริ่มต้นที่คูณ2เชดมาแล้ว1ตัวจัดไป10ตามมาพร้อมใบเขียว สวยงามพร้อมเคเรียบร้อยดีผมอ้าวจัดไปดอกจันเตรงตึงคูณ10จัดมาพร้อมเอและเคเรียบร้อยดี โอ้โหไหลรัวๆกันไปเลยผมคูณ14แล้วแบบนี้โอ้โห ไปต่อคูณ16รับไปผมนะกับเงินรางวัล super mega 236ครับ ยังไม่มีครับผมยังไม่มี อ้าวจัดไปหรือเปล่าโอ้โห เชดโด โอ้โหแล้วก็เงียบยาวๆครับผมอย่าคิดว่าจะจบแค่คูณ16ครับผมนะ ยังไปต่อจีพร้อมเคเรียบร้อยดี อ้าวหน้าแดงตามมา เชดคูณ22แล้วครับผมโอ้โห super mega เช่นเคย184อ้าว10จัดไป ยังมีหรือเปล่าผมโอ้โหจบชัยไปที่คูณ24ครับผมนะเรียบร้อยกันดีกับเงินรางวัลรวม489เชดโต โอ้โหอะไรกันวะ อ้าวจัดไป ยังไงครับผมยังไง โอ้ยตายแล้วครับผมนะ คิวจัดไปเตรียม โอ้โหเรียบร้อยกันดีไม่เป็นไรครับผมนะเพิ่มเบียดไปเลยหรือเปล่าดอกจันตรามา เพิ่มเบียดไปเลยครับผมโอ้โหใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปเบียด10ไปเลยครับผม เคพร้อมเคเรียบร้อยเอสวยงามเต็มแถวไหวหนึ่งตัวพร้อม10และคิวเต็มแถวเช่นเคยเคตามมาเรียบร้อยดี โอ้โห ยังไงครับผมนั้นรับไปเลยครับผมกับเงินรางวัลก้อนโต202ยังครับผมยังไปต่อโอ้โหเรียบร้อยแผงหน้าหายหมดพร้อมโอ้ยสตาร์แคสเตอร์ตัวที่4ไม่มาให้ครับผม เคจัดไป อ้าวเจจัดมาพร้อมหน้าทอง คิวสวยงามครับผมอ้าวอย่างนี้เจบอกหน้าแดงจัดไปอีกเช่นเคยอ้าวใบเขียวเรียบร้อยไปเลยผมนะ เคตามมาครับผมนะโอ้โหเอเรียบร้อยดี โอ้ยรับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต300ยังไงครับผมยังไงสตาร์แคสเตอร์มาแล้วครับผม3ตัว4ตัวจัดไป เชดมาเลยครับผมมาเลย มา10รอบอีกแล้ว หน้าม่วงจัดไป โอ้โห10มาพร้อมใบเขียวหวาย1ตัวแบบนี้ยังมีคิวมาต่อโอ้ยไหลไม่สุดครับผม10จัดไปเคต้องมาแล้วแบบนี้แต่ไม่มีครับผมนะ เคเรียบร้อยดี อ้าว เกลือแล้วครับผม10จัดไป ยังได้เคไปเลยครับผมนะ จีมาหรือเปล่าจีไม่มีแถว3หน้าชมพูสวยงามใบเขียวมาไหมไม่ได้ผมออกดอกจันไปเกลือเลย เชดโด อ้าวเอจัดไปครับผมนะ SK จบใช้ไปที่คูณ20ครับผมรับไปเลยกับเงินรางวัลรวม612ยังไม่พอครับผมยังไม่พอเพิ่มเบ็ด30ไปเลยไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นครับผมนะ ตรึงจัดเต็มแถวไปเลย รับไปกับเงินรางวัลก้อนโต888 ยังไงครับผม เชดใบเขียวเรียบร้อยดี อ้าวดอกจันสวยงามครับผมมา ไหลไป10เต็มแถวตามมาด้วยใบเขียวครับผม มาเคพร้อมหน้าม่วงเรียบร้อยดียังไม่มีได้ A ไปเลยครับผมวายหนึ่งตัวจิ้วไปอีกเต็มแถวไหลกันไปรัวๆครับผมโอ้โห รับไปเลยผมนะกับเงินรางวัลเมกา 1,060ครับผม ยังไงครับผมยังไง อ้าวสตาแคตเตอร์สามตัว ตัวที่สี่ก็ตามมาเลย จัดไปครับผมนะ10ฟรีสตาปิน เปิดมาเฮลแล้วครับผมตัวแรก คิวจัดไป โอ้โหเคเรียบร้อยดีครับผมนะ เรียบร้อยอีกเช่นเคยใบเขียวมันเลยครับผมนะโอ้โหเคอะไรมา ไหลเข้ามาอีก อ้าวหน้าม่วง หน้าม่วงก็ไม่มีซาแคตเตอร์มาขวางทำไมครับผม เชดเคจัดไป โอ้โห เรียบร้อยกันไปเลย เจสวยงาม แล้วก็มีเจมาขว้างครับผม โอ้โหใบเขียวจัดไปอีกเช่นเคยเคมาหรือเปล่า ได้สตาแคตเตอร์เพิ่มรอบฟรีก็ยังดีครับผมแต่ก็ไม่ตาย รับไปเลยครับผมกับเงินรางวัลเมกา 1,440 เชดโรขอเพิ่มอีกขอเพิ่มคูณมาอีก จบใช่กันไปแล้วครับผมนะกับเงินรางวัลรวม 2,619 ผมมีขอจบไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องครับมาบอกกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ